Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเควันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเจมส์นะครับผมซึ่งปั้นเป็น Hyper Max เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ใส่เกียร์ที่บอกว่าเป็นเกียร์สุดก็ว่าได้นะเพราะว่าเป็นเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ เป็นเกียร์เซตที่เรียกว่า full นะครับผม full option เลยก็ว่าได้มีอัปเกรดธาตุที่อัพเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเจม Hyper Max เนี่ยมันจะพอเล่นได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับการที่เราจะไปลงด่านนะครับผมเหมาะสมกับการเล่น PVP หรือเปล่า skill มันจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็จะรุนแรงขนาดไหนในเมื่อเราใส่เกียร์อัปเกรดธาตุลงไปนะท่านผู้ชมโอเคครับผมเรามาดู skill ของมันกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นผมขอพาไปดูพลังโจมตีก่อนแล้วกันนะครับผมตีเวทนะครับผมตีเวทมีมา2ล้านเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมสำหรับตีเวทนะฮะเลือดมีมา6ล้านนะท่านผู้ชมจุดยืนนะครับผมจุดยืนจุด310ถือว่ายืนไกลนะฮะ310นี่ถือว่าค่อนข้างไกลนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ไกลแบบไกลไกลไกลแบบโกงอะไรแบบนี้ถือว่ายืนไกลนะฮะก็ถือว่าดีเลยนะเพราะว่าเป็น Ranger ที่ยืนไกลนะฮะแร่ธาตุ Hyper Max อยู่ที่ 1,570 นะ cooldown Ranger Hyper Max อยู่ที่ 6.5 นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill เลยกันแล้วกันนะฮะ skill 1ครับ damage 30 เท่านะฮะลดแม่นยำของศัตรูแล้วก็ลดความแม่นยำทักษะด้วยนะครับผมก็คือลดความแม่นยำทั้งธรรมดาแล้วก็ทักษะเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม 30% นะฮะ skill อยู่ได้นาน 7 วินะครับผม cooldown 12 วินะสำหรับ skill 1แล้วก็ความกว้าง 330 จุดนะฮะ เดี๋ยวนี้ Ranger Generation ใหม่เนี่ยจะกว้างประมาณ 330 จุดยืนๆเลยนะครับผมตัวไหนที่มากกว่า 330 จุด skill ที่กว้างมากกว่านี้ถือว่าเป็น Ranger ที่แปลกออกไปเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับ Generation ใหม่ตอนนี้นะครับ Ranger ต่างๆนะฮะมันไม่เหมือนกับแต่ก่อนนะแต่ก่อนมันจะมีบางตัวกว้างแบบ skill กว้างก็กว้างไปเลยกว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลยก็มีนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ skill 1นะ cooldown 12 วิอย่างที่บอกไปนะครับส่วน skill 2เนี่ยมันจะเป็นยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ยกเลิกอมตะนะครับผมแล้วก็มี damage พิษนะครับผม5เท่าหรือว่า 500% อยู่ได้ 6 วินะครับผมแล้วก็มีใบ 6 วินาทีด้วยนะครับผมใบ 6 วินาทีแล้วก็ damage พิษอีก 5 เท่านะครับ cooldown ตรงนี้ 9 วินาทีนะครับ แล้ว skill นี้กว้าง 300 จุดนะท่านผู้ชม ดีนะดีนะ เดี๋ยวลองใช้งานดูก่อน ถ้าเกิดใช้ดีอาจจะทำ9ดาว max มารีวิวก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดคลิปนี้มันยอดไลค์แบบเยอะผิดหูผิดตาก็อาจจะปั้นมาโชว์ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ความสามารถเฮือกสุดท้ายถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับผมสำหรับความสามารถเฮือกสุดท้ายนี้นะครับผมหากมันทำงานเนี่ย Ranger จะไม่ถูกกำจัดเป็นเวลา 7 วินาทีนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีความสามารถสำหรับลงเล่นด่านจุติด้วยนะครับผมเทพพิทักษ์นะฮะความสามารถ 9 ดาวมีอะไรบ้างก็มีขีปนาวุธนะครับผมแล้วก็มีตัวต่อต้านหลงเสน่ห์แล้วก็มีสร้างร่างคนนั่นเองนะครับผมก็มีโอกาสผลิต Ranger พร้อมกัน 2 ตัวด้วยการใช้แร่ธาตุเพียง 1 ตัวนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดผมสลับไปเนี่ยผมก็คิดว่าผมอยากได้เป็นร่างโคนนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องไปลอง test ตัวมันดูก่อนนะจะเป็นยังไงนะครับผม จัดไปครับเดี๋ยวไปดู damage ก่อนแล้วกันจะรุนแรงขนาดไหนจะแม่นหรือเปล่า จะออก skill ดีหรือเปล่านะครับผมขอลองแบบด่าน 444 ปล่อยรัวๆดูก่อนแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะปล่อยให้เห็นกันก่อนเลยว่ามันจะยืนได้หรือเปล่าด่าน 444 ซึ่งเป็นด่านที่ด่านธรรมดาที่ค่อนข้างยากนะครับผมขี่ม้าออกมาครับผมขี่ม้าออกมาฟาด skill แป๊บแป๊มเข้าไปโอ้โห skill กระชอกไปข้างหลังด้วยนะครับผมก็ตีตัวหน้าทะลุถึงตัวหลังเลยนะครับต่างอย่างที่เห็นเลยนะครับผมแต่เหมือนเป็นตัว Ranger ที่ออก skill ค่อนข้างยากนะเห็นไหม skill มันไม่ค่อยออกนะทุกคนปั๊มเข้าไปโอ้โห นี่ครับผมซัดทีเดียวบอสตายเลยนะฮะโอเคอยู่นะเนี่ย ถ้าเกิดเล่นด่าน 444 ได้นี่เนี่ยเห็นไหมมันเป็น Ranger ยืนไกลมันก็ถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับผมนี่ปั๊มง่อยเรียบร้อยครับโอ้โหปั๊มง่อย skill damage กว้าง 330 จุดนะฮะ cooldown 12 วินะท่านผู้ชมโอ้โหมัน cooldown นานจัดเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะออก skill ช้านิดหนึ่งนะครับผม จะทำให้เป็นการเข้าใจผิดว่ามันไม่ค่อยออก skill นะแต่จริงๆแล้วมัน cooldown 12 วินะเว้ยทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูด่าน 396 ไปตบไอ้บอสนกกันดูหน่อยกันแล้วกันนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมโอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะสำหรับเจ้าเจมส์ตัวนี้นะครับผมว่าผมจะไม่เอาลง PVP นะเพราะว่าเหมือนมันจะตีไม่ผ่านว่ะทุกคนมันมีแต่ตึงๆไงหลีกตำนานขอเอาไปสุ่มตีเพื่อนสัก3ครั้งดีกว่านะฮะท่านผู้ชมสุ่มตีเพื่อนสัก3ครั้งดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวไปที่ด่าน396 กันหน่อยก็ลากันนะครับผมใครจะโดนผมตีก็เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับผมมาไปกันเลยฮะมา จัดไป เดินออกมาแล้วผมอยากรู้ว่า skill มันข้ามหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันออก skill อะเนาะ มาไอ้นั่นออกมาแล้วปั๊บมาปั๊บมัน damage ปั๊บปั๊บปั๊มโอ้โหเลยครึ่งหลอดนะฮะตีพัวโอ้โห skill 2ก็ยังแรงอ่ะ เฮ้ยดูดีจัดครับทุกคน นะ ว่า skill ปั๊ม โอ้โหใครที่ดูในไลฟ์ก็จะรู้อยู่นะว่าตัวนี้มันไม่ธรรมดานะสำหรับเล่นด่านเนี่ยผมว่าเล่นด่านแบบ เล่นด่านธรรมดาเนี่ยใครที่เป็นคนเล่นใหม่เนี่ยผมว่าเล่นด่านธรรมดาน่าจะดีนะตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าเจดนะเป็นเรียกง่ายว่า PVE ก็ได้นะ เล่นพวกเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรผมว่าน่าจะดูดีเลยทีเดียวนะครับหอคอยผมว่าน่าจะเจ๋งอยู่นะเพราะตัวมันยืนไก่นะครับน่าจะเจ๋งอยู่นะครับผมถ้าเกิดมีเกียร์อัพเกียร์ธาตุสัก1ชิ้นเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเดินออกมาปั๊บไปครับผมมา เนี่ย ปั๊มโอ้โหเลยครึ่งหลอดไปด้วยครับปั๊มอีกหนึ่งทีครับโอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม โอ้โหเหนือจัดเหนือจัดดู skill ตีธรรมดาดีดดาบครับผมปั๊มปั๊มจิ้มไปเรียบร้อยครับ skill 2ยังแรงอ่ะคิดดูดิ skill 2ยังแรงอ่ะ skill damage พิษน่ะ ยังแรงอ่ะทุกคน ดีด skill ตีธรรมดาไป ฟาดไปหนึ่งทีโอ้โหตายเรียบขออีกสักหนึ่งทีให้เห็นชัดๆเป็นบุญตากันหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โห อย่างเอาอะครับผมบอกเลยแค่นี้แหละมา จัดไปฮะทุกคน ลุยเลยครับมาเดินออกมาเลยฮะ มาครับผมเจมืดครับผมเดินช้าจัดเลยเดินช้าจัดเลยต้องไปกับพวกตัวรี skill แล้วปั๊มเรียบร้อยครึ่งหลอดโอ้โห เลยครึ่งหลอดมาด้วยนะ ถ้า9ดาวเม็ดจะขนาดไหนครับเนี่ยมาตีไม่ตายด้วยครับยืนทนด้วยครับยืนทนมัน cooldown นานจัดเลยนะทุกคนนะเรียบร้อยไม่ตายครับนี่ครับหัวขึ้นลูกไฟครับเนี่ยหัวขึ้นลูกไฟกะโหลกสีเหลืองครับเป็นไฟนี่คือติดความสามารถนะท่านผู้ชมโอ้เรียบร้อยครับ เจ๋งไปเลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปหวดเพื่อนใน PVP กันหน่อยแล้วกันนะทุกคน การหวดเพื่อนเนี่ยมันไม่เปลืองขนด้วยนะแพ้เราก็ไม่เสียหายด้วยนะ จัดไปนะครับผมจัดไปเดี๋ยวไปดูที่มีใครมาแพ้เราบ้างเฮ้ยมีชาติญี่ปุ่นมาแพ้ด้วยนะทุกคน จัดไปฮะทุกคนโอเคครับมาตีกับเพื่อนเดี๋ยวผมขอจัดทีมของผมก่อนแล้วกันนะครับผมทีม5ของผมเนี่ย ผมจะเอาตัวไหนออกดีวะทีมผม damage ไฟใช่ไหม damage ไฟใช่ไหมเอาเมกูมินออกไปเลยครับ damage ไฟ <laughs> damage ไฟของเราเอาเมกุมินออกไปเลยครับจัดมานี่ damage ไฟของเราไม่รู้จะเชื่อใจได้หรือเปล่าแต่เอามาใส่ครับแบบหล่อเท่ครับไปตีกับเพื่อนนะฮะโดยเราจะสุ่มตี3ครั้งกันดูนะฮะจะเป็นยังไงครับผมจัดไปครับ1 2 3 4 5ครับผมกดปั๊มตีกับคุณชื่อว่าอะไรเนี่ยคุณใหญ่นะฮะโอ้โหเป็นเพื่อนกับผมตอนไหนครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปตีนะโดยที่การที่เราตีเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ใช้ item นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการกระชับมิตรกับเพื่อนนะครับเราจะไม่ใช้ item นะฮะแพ้ก็คือแพ้นะท่านผู้ชมไปคุณใหญ่นะครับผมจัดไปครับขอให้เจมมืดผมได้เฉิดฉายหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่รู้ตั้งรับไว้แบบไหนนะครับผมคุณใหญ่นะฮะโอเคครับผมมาแล้วฮะปั๊บจัดไปครับนี่ครับผมมาโอเคครับเจมมืดของผมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตายเลยครับเจมมืดออกมาก็ตายเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหมาเจมมืดมาหน่อยโอ้ยโดน damage ไม่ได้ออกจากป้อมเลยนะฮะโดน damage แล้วก็ตายทันทีเลยนะสำหรับเจมมืดมาออกมาอีกที่ออกมาดิเจมมืดโชว์หน่อยฟ้าฟ้าฟ้า skill ปั๊มโอ้โหเห็นอยู่เห็นได้วาดดาวกระจายอยู่นะทุกคนได้วาดดาวกระจายอยู่นะทุกคน อย่างเอาครับผมโอ้โหดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วฟ้าปั๊มโอ้โหได้วาดดาวกระจายอยู่แล้วก็ได้เห็นหัวกะโหลกสีทองหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ชัดทุกคนโอ้โหถือว่าผ่านครับผมโอ้โหตีกับเพื่อนนะโอ้โห <laughs> แต่ถ้าตี PVP จริงๆก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรผมปล่อยตัวอะไรแบบนี้นะครับผม มาไปกับเพื่อนต่อครับนี้เราก็หมุนไปเรื่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็กดปั๊มปั๊บปั๊บใครเนี่ย BW SWK ใครครับเนี่ยใครครับเนี่ยเป็นเพื่อนกับผมตอนไหนครับเนี่ย BW เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปลุยเลยแล้วกันนะครับผมมา ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลอง test เจ้าเจมส์อีกสักรอบนะฮะกำหนดการของเราวันนี้คือตีกันไป3รอบนะครับผมมาไหวหรือเปล่าไอเจมส์ของเราไหวหรือเปล่านี่ครับผมเจมส์ออกมาแล้วฮะเจมส์ออกมาแล้วครับผมนี่ออกมาโอ้โหตายครับโอ้โหถ้าเกิดไม่ได้ก่อตัวนี่คือตายเลยนะสำหรับเจ้าเจมส์นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้ใช้ปะได้ออกมาก็ตายเลยครับโอ้โหไม่ทันได้วาด skill ครับนี่เหลืออยู่ตัวหนึ่งอยู่เลยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> โดนปิวแบบตายฮะตายครับเจมออกมาอีกดิเจมออกมาอีกดิโอ้โหเรียบร้อยครับเจมส์ของผม <laughs> ไม่นะเจมของข้าโอ้โหโดนตีกระเด็นแบบกระเด็นกระดอนครับเรียบร้อยฮะแพ้ไปเลย โอ้โหบอกได้เลยว่าเจอกับตึงๆนี่ก็อยู่ไม่ได้เลยนะครับจัดไปฮะเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกทีนึงต่อสู้กับเพื่อนอีกหนึ่งรอบครับ1 2 3กดปั๊บ เจอกับ KG03 นะครับไปลุยครับผมมาเราไปดูกับเจมของเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเราจะไหวหรือเปล่าไปลุยครับผมต่อสู้กับเพื่อนนะฮะท่านผู้ชมเราจะไม่ใช้ item ครับอย่างที่บอกครับผมจัดไปครับมาเจมออกมาแล้วฮะเจมออกมายังเจมออกมาแล้วครับป๊าบเดินออกมาวาด skill ฟับฟับฟับ ตัวบินครับตัวบินออกมาแล้วออกมาอยู่ไหนเนี่ยเจมกูอยู่ไหนโอ้ครับโอเคครับมาแล้วฮะปั๊บปั๊บเรียบร้อยมา โอเคครับผมถือว่า เจอทีมไม่ได้แข็งมากก็พอได้อยู่นะแต่ skill มันก็เหมือนจะเกาะกลุ่มได้ก็พอโอเคอยู่พอเล่นได้อยู่นะครับผมถ้าเกิดทีมรอบข้างดีๆนะครับเดี๋ยวเราไปลองของจริงไหมเอาแบบ PVP ของจริงสักหนึ่งเกมนะทุกคนจัดไปฮะสักหนึ่งเกมมาเจอใครครับเจอกับคนนี้ครับผมเวล80ฮะโอเคครับผมไปลุยครับผมเจมจะไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่เราถอดเมลกุมินออกไปเนี่ยจะทำให้ทีมเราเสียหายขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันครับทีมเราจะเสียหายขนาดไหนครับท่านผู้ชมป้าจัดไปครับผม ลุยลุยจะชนะหรือเปล่าแช่ไปแช่ดักไว้ก่อนนะเรียบร้อยครับแพ้ชัวร์แพ้ชัวร์ 100% มาลุยครับไหวหรือเปล่าโอ้โหช้ามากช้ามากว่า skill ก็ค่อนข้างช้า damage ก็พึ่งพาไม่ได้โอ้โหเรียบร้อย ยังไงครับเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนยืนได้เปล่ายืนได้เปล่ามาไปครับผมโดน damage แตกไปครับผมโดน damage แตกไปเฉยโดน damage มาครับผมยืนอยู่ยืนอยู่ได้อยู่มาเอาละครับเพื่อนก่อได้ละเพื่อนก่อได้ละเพื่อนก่อร่างสร้างตัวให้ละมาไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับกดอมตะช่วยนิดนึงเดี๋ยวโดนสวบเดี๋ยวโดนสวบครับท่านผู้ชมจัดไปครับโอเคครับกดคูณ2ไปเลยโอเคผ่านแล้วล่ะเจมเราผ่านแล้ว เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าการที่เอาเจมลงในลีกตำนานเนี่ยถือว่าเหนื่อยอยู่นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมไม่ดีก็จะยากมากๆเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการรีวิวเจ้าเจมส์นะครับผมถ้าเกิดชอบใจเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับผมบ๊ายบายครับผม